เราเริ่มต้นกันวันนี้คุณผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เมื่อกี้ตอนลุยหนึ่งท่านคงทราบมีเรื่องตกใจคือเด็ก 15 ไปเป็นโจรชิงทองที่สงขลาและเหตุการณ์ที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้นี่อายุ
ค่ะ
17 นะครับไปก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยกำลังขี่รถออกมาแล้วน้อง
ค่ะ
17 ยิงทิ้งเข้าที่บริเวณศีรษะเลยครับโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ผมไล่เรียงอย่างนี้ก่อนก็แล้วกันจุดเกิดเหตุก็คือที่จังหวัดปทุมธานีตรงบริเวณถนนตัดบ้านกึ่งวิถีหญิงหมู่ 2 ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีคนตายเนี่ยคุณผู้ชมครับ เขาชื่อว่าคุณไพศาลคือต้องไล่เรียงอย่างนี้ก่อนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ น้อง 17 คนนี้เราเรียกว่าน้องแมนก็แล้วกันคุณไพศาลเนี่ยตอนตำรวจไปเจอเนี่ยคือแกเสียชีวิตแบบไม่ทันเขาเรียกอะไรไม่ทันตั้งตัวเลยเพราะศพเนี่ยค่อมอยู่กับมอเตอร์ไซค์แล้วพบว่าท้ายทอยเนี่ยนะครับถูกยิงมือปืนเป็นเด็กอายุ 17 นะครับแล้วถามว่าเด็ก 17 คนนี้เป็นใครอาศัยอยู่บ้านติดกันเลยกับทางด้านของคุณไพศาลคุณผู้ชมเห็นผังที่เราทำตรงนี้ไหมฮะต้องบอกกับว่าจริงๆแล้วไอ้น้อง 17 คนนี้เขาเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับทางด้านของคุณไพศาล
ค่ะ
เนื่องจากว่าพ่อของเขาเนี่ยก็คือในป๋องขึ้นผังหน่อยสิครับตัวบุคคลเมื่อกี้นี้ เห็นบอกว่าจริงๆแล้วให้ดูผังกับที่เกิดเหตุสักนิดหนึ่งเพราะ ป๋องกับไพศาลเนี่ยบ้านติดกันแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะทะเลาะกันเป็นประจำปรากฏว่าน้องเนี่ย17คือน้องแมนคงเห็นว่าพ่อป๋องทะเลาะกับคุณไพศาลก็เลยเหมือนกับทนไม่ไหวแล้วบังเอิญดันไปเจอกันระหว่างทางวันนี้พอดีเลยตอนบ่ายไอ้เจ้าหนุ่ม17ก็เลยเอาปืนปากกายิงเข้าท้ายทอยคุณไพศาลเสียชีวิตเดี๋ยวจะบอกว่าปมเนี่ยที่ทำให้น้อง17ไม่พอใจเกิดอะไรขึ้นเพราะเอาจริงแล้วคุณผู้ชมฮะน้องเองเนี่ยอาจจะคิดมากหรือเปล่าเพราะตอนแรกที่ทะเลาะกันเนี่ยคุณผู้ชมเห็นผังใช่ไหมป๋องเนี่ยเขาระแวงเม
ค่ะ ค่ะ
ป๋องเขาคิดว่าภรรยาของคุณป๋องไปสนิทกับพี่ไพศาล
อืม
และหลังจากนั้นพี่ป๋องก็อาละวาดมีปากเสียงกับพี่ไพศาลซึ่งบ้านติดกันเกือบจะทุกวันแมนเองเนี่ยหลังจากยิงคุณไพศาลแทนพ่อเสร็จก็ยอมรับว่าผมกดดันเพราะเห็นพ่อทะเลาะกับคุณไพศาลเป็นประจำ
ค่ะ
วงจรปิดเห็นอะไรครับเมย์
วงจรปิดตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะก็คือจะเห็นคนตายขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะออกจากบ้านไปตลาดเนี่ยนะคะวันที่4กุมภาค่ะก็คือวันนี้นะคะตอนเที่ยง10นาทีค่ะ
เต็มจอเลยครับ
จะเห็นผู้ตายนะคะคือนายไพศาลค่ะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อ Honda Fino เนี่ยแหละก็คือคันที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะออกจากบ้านเพื่อจะมุ่งหน้าไปตลาดสดใกล้ๆบ้านค่ะ
นี่แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคันเดียวกันเลยอันนี้คือใครจะนึกว่าแล้วดันไปเจอกับไอ้เจ้าน้องแมนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกข้างบ้านน่ะคุณผู้ชมฮะแล้วใครจะคิดว่าไอ้น้องแมนเด็ก17มันมีปืนปากกาด้วยแล้วยังไงต่อครับเมย์
หลังจากนั้นค่ะกล้องวงจรปิดตัวถัดมานะคะเที่ยง37นาทีค่ะจะเห็นว่าคุณไพศาลเนี่ยคือซื้อของเสร็จแล้วจะขี่รถกลับจากตลาดแล้ว
นี่เอาเสียงปืน
นัดด้วยกันค่ะนี่ก็เป็นวินาทีที่ก่อเหตุนะคะก็เป็นวงจรปิดที่เราได้มาค่ะ
นี่คือตอนยิงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะยิงแล้วค่ะ1 นัด
โดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้หลังจากที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวตัดภาพไปที่ป๋องหน่อยดิเพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าทางเจ้าตำรวจเนี่ยเขาไปคุมตัวแมนได้พร้อมกับปืนปากกาใช่ไหม.381 กระบอกขณะที่แมนกำลังจะหลบหนีอย่างที่บอกเนี่ยนะครับว่าประเด็นคือป๋องเนี่ยเป็นพ่อของน้องแมนวันนี้ป๋องเองเนี่ย ก็บอกเหมือนกันบอกว่าผู้ตายเนี่ยอ้างว่าพี่ไพศาลเคยบุกเข้ามาในบ้านผมแล้วทำไม่ดีกับภรรยาของผมคุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้และต้องให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวคนตายด้วยนะครับเพราะพี่ป๋องด้วยความเคารพฝั่งครอบครัวคนตายกำลังบอกว่าพี่ป๋องหลอน
ค่ะ
หรือเปล่าพี่ป๋องเนี่ยแกไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งแล้วเห็นบอกว่ามันเป็นคลิปที่เขาสงสัยว่ามันมีผู้ชายเข้ามาในบ้านเขา
ค่ะ
แล้วคลิปนี้ถามว่าพี่ป๋องไปดูคลิปมาจากไหนน่าจะมาจากทางโซเชียลว่าผู้ชายเข้ามาในบ้านเขาแล้วมีไฝที่ข้อมือเขาก็คิดว่าไอ้ผู้ชายที่เข้ามาในบ้านเขาแล้วไปสนิทกับเมียเขาเนี่ยในคลิปที่โซเชียลกำลังแพร่เขาคิดว่าเป็นคนตายเขาเลยพยายามจะไปตื้อพี่ไพศาลว่าไพศาลเปิดเสื้อขอดูรอยไฝหน่อยนี่ทำเหมือนหนังเลยนะฮะขอดูรอยไฝแต่เขาบอกคุณไพศาลไม่ยอมเปิดเสื้อให้ดูรอยไฝตามที่พี่ป๋องเห็นในคลิปก็เลยทะเลาะกันเรื่อยมาส่วนไอ้เจ้าน้องแมนจะกดดันหรือเปล่าเห็นพ่อป๋องทะเลาะกับพี่ไพศาลเป็นประจำน้องแมนก็เลยฆ่าให้เลยวันนี้ลองฟังเสียงพ่อป๋องดูหน่อยนะฮะเป็นพ่อของเด็ก17ฮะ
ค่ะ
เหมือนบุกรุกบ้านแล้วมาทำแม่เขาอะ
ใครครับใคร
อ๋อหมายถึงคนตายเหรอครับบ้านอยู่ใกล้กันเหรอครับ
ครับเป็นภาษาของเขาภาษาอีสานนะ
อืม
แต่ขอดูพวก รอยจุดไฟรอยแผลเป็นเขาไม่ให้ดู
เพราะอะไรเราถึงไปขอเขาดู
พวกผมเขาเป็นเสียงนี้ไง เป็นเสียงภาษานี้มีคนเดียวใกล้บ้านผมไง แล้วเขาไม่ยอมให้ดูเขาอิจฉาบ้านผมแล้วก็ไม่ทำสิ่งแบบ
อืม
ขอดูก็ไม่ให้ดู เป็นเดือนเดือน 4-5 เดือนผมทนนะเก็บความทุกข์ทะเลาะกันทุกวันจันมันน่ะ เครียด
ทะเลาะกับคนตายอะนะ
ทะเลาะกับเมียเนี่ยล่ะ
ทะเลาะกับเมีย
เออ ทำไมเขา
เรื่องพวกเนี้ยก็เขาบุกทำสิ่งไม่ดีลามกไง
มา อ๋อกับเมียเหรออืมลูกก็เลยเจ็บแค้นแทน
มันทะเลาะกันบ่อยไงมันกดดันมันอ่ะ
อืมแล้วมีลูกกี่คนครับเนี่ย
3 คน
สามคนคนนี้เป็นคนเล็กเหรอครับอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
17แล้ว
อืมแล้วคุณพ่อรู้ไหมว่าลูกไปยิง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ามันจะคิด
คุณผู้ชมครับคืออันนี้ป๋องพ่อน้องแมน
ค่ะ
คำถามคือป๋องไปดูคลิปอะไรมา
อืม
อ่ะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นคลิปลามกนั่นแหละ
ค่ะ
ถูกป่ะเพราะป๋องเขาพูดเองคลิปไม่เหมาะสมก็คือคลิปลามกคำถามคือป๋องไปเห็นคลิปลามกแล้วคิดว่าผู้ชายที่ไปมีอะไรกับผู้หญิงมีไฝที่มือ เขาสงสัยว่าคลิปนี้คือเป็นภรรยาเขากับทางด้านคุณไพศาล
อืม
ล่าสุดเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมครอบครัวคนตายเขาด้วยนะฮะเพราะยังไงไอ้หนุ่ม17เนี่ยโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะเราได้มีโอกาสลงไปเนี่ยขอเปิดภาพบ้านหน่อยก็ได้ครับคู่กันกับภาพไอ้เจ้าน้อง17ที่โดนจับ คือวันนี้เราลงไปที่เกิดเหตุพบว่าตรงซอยจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือตรงถนนจุดที่ทางด้านพี่ไพศาลแกโดนยิงตายเห็นบอกว่ายังเจอถุงกาแฟที่แกเพิ่งซื้อมาด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็โดนไอ้เจ้าน้อง17เนี่ยยิงตายชาวบ้านคือคุณนารี
ใช่ค่ะ
บอกว่าไอ้เด็กหนุ่ม17เนี่ยก็คือไอ้เจ้าแมนขี่รถประกบเลยและยิงแค่นัดเดียวเท่านั้นฮะตอนแรกชาวบ้านคุณนารีบอกว่าคิดว่ายางแตกแต่ที่ไหนได้วิ่งออกมาดูเพราะว่าพี่ไพศาลตายแล้ว ส่วนหนุ่ม17ได้ขับรถหลบหนีใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าได้พยายามจะหนีไปทางหมู่บ้านแล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดการยิงกันเพราะตอนแรกคิดว่าแค่ยางแตกแล้วรถล้มฟังเสียงชาวบ้านคุณนารีหน่อยครับ
มอไซค์มานะมันได้ยินเสียงเหมือนยางแตกฮะ ป้าก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยก็บอกป้าลี เฮ้ยมันยางแตกแล้วว่ะน่ะเดี๋ยวมันใส่ยางมันแล้วน่ะเป๊ะน่ะ มันได้ยินเหมือนไม่ปืนน่ะ มันไม่ได้เหมือนปืนปั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไปทำยางเลยไอ้คันนู้นน่ะไอ้คันนี้มันก็เลยไปเลย แล้วป้าก็ไม่รู้ว่าเขานอนตายทำไมว่าไอ้ เสียงยางแตกทำไมคนมาเต็มเลย แล้วป้าก็ไม่มีปัญญาข้ามไปฝั่งนู้น
นี่ฮะอันนี้คือคนข้างบ้านที่ได้ยินเสียงปืนคุณผู้ชมครับปรากฏเราตามไปที่โรงพักนะครับเราไปเจอญาติของคุณไพศาลวันนี้ก็คือฝั่งคนตายถูกเรียกมาสอบปากคำเพราะเมื่อกี้นี้พี่ป๋องเนี่ยดันบอกว่าเมียน่าจะถูกยุ่งเกี่ยวกับพี่ไพศาลเราเองก็เลยไปถามครอบครัวพี่ไพศาลว่าจริงหรือเปล่าพี่ไพศาลแอบไปยุ่งกับเมียข้างบ้านจริงไหมจนกระทั่งลูกชายวัย17เขาเลยตามมาแก้แค้นปรากฏว่าคุณบัวยืนยันนะครับว่าไม่จริงนะครับเห็นบอกว่าบ้านเนี่ยของคุณไพศาลกับในป๋องอยู่ติดกันและเห็นบอกว่าตัวในป๋องเปิดภาพป๋องหน่อยก็ได้ครับเมื่อกี้นี้ป๋องหลอนยา
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ญาติคนตายบอกเลยป๋องหลอนยา
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้ไหมอันนี้เขาคิดนะป๋องก็เลยสั่งลูกวัย
อืม
17ให้มาเก็บคุณไพศาลใช่ไหมครับเมย์
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะป๋องเองนะสั่งให้ลูกชายมาลงมือก่อเหตุหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยป๋องก็กล่าวหาว่าทางด้านของคุณไพศาลเนี่ยเข้าบ้านไปทำอะไรไม่ดีกับภรรยาของคุณป๋องหรือเปล่าพร้อมกับกล่าวอ้างว่าคนตายเนี่ยเขาเอาคลิปมาจากกลุ่ม 18 บวกมาสร้างหลักฐานปลอมแล้วก็คือคุณบัวเนี่ยพยายามยืนยันว่าคนตายคือคุณไพศาลเนี่ยไม่ใช่คนในคลิป 18 บวกที่ในป๋องน่ะไปดูแน่นอน
คือเอาจริงนะถ้าป๋องคิดว่าเมียตัวเองเนี่ยถูกตีท้ายครัวเนี่ยลองเอาคลิปนะให้ตำรวจดูเลยว่าในคลิปเป็นเมียตัวเองหรือเปล่าแต่ป๋องอ้างกับเราบอกว่าเห็นแค่มือผู้ชายมีรอยไฝ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แค่นั้นถูกไหมและคลิปนี้มันเป็นหลุดในกลุ่ม18บวก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะลองฟังหน่อยคุณบัวบอกไม่ใช่ป๋องกำลังหลอนแล้วตอนนี้
มีคนโทรมาแล้วตอนนี้ น้องคนเมื่อกี้นี่เขามาบอกค่ะว่าใช่พี่เขยหรือเปล่าเพราะว่าเขาโดนยิงพวกหนูกับพี่ก็เลยออกมาก็คือเห็นพี่เขานอน ไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ ใช่ค่ะเขาออกไปตลาดค่ะเขาออกไปตลาดคนเดียวแล้วขากลับเขากำลังจะกลับค่ะคือ ไอคนที่จะมายิงอ่ะคือมันขับรถประชันชิดกันค่ะแล้วคือมันจ่อเลยอะค่ะ แต่แล้วคนก่อเหตุคือรู้จักกันไหม เขาอยู่ข้างบ้านกันนะคะแล้วตอนนี้เหมือนเขาข้างยาค่ะ เขาก็หาว่าพี่คนที่ตายอ่ะไปเข้าบ้านเขาไปเมียเขาอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะแต่พี่เขาไม่เคยเข้าค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยวันนี้เห็นบอกว่าพอเราไปติดตามลองดูภาพจุดที่เกิดเหตุหน่อยไหมบ้านในไพศาลคนตายใช่ไหมเห็นบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
บ้านในไพศาลกับบ้านของแมนเนี่ยเขาจะอยู่ติดกันเลยเดี๋ยวลองเปิดผังให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะทีมข่าวของเราเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้มีโอกาสวันนี้ไปคุยกับทางด้านครอบครัวของคุณไพศาลด้วยถูกไหมเพราะคุณไพศาลถูกดักยิงด้วยฝีมือเด็ก17คุณชลิสาเป็นภรรยาของพี่ไพศาลวันนี้บอกกับเรานะครับว่าจริงๆแล้วเจ้าป๋องข้างบ้านเนี่ยมีปัญหากันมาพักหนึ่งแล้วป๋องกล่าวหาว่าสามีของตัวเองเนี่ยไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเมียของในป๋องและยังอ้างว่าถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยสำหรับคลิปดังกล่าวเนี่ยที่เรากำลังสงสัยบอกป๋องมันดูคลิปอะไรเขาบอกคลิปดังกล่าวเป็นคลิปชายหญิงกำลังมีเพศสัมพันธ์กันโดยในคลิปไม่เห็นหน้าใครเลย
ค่ะ ใช่ อืม
ทั้งผู้ชายและผู้หญิงลักษณะผู้ชายและผู้หญิงในคลิปก็ไม่ใช่ผัวหนูด้วยก็คือไม่ใช่พี่ไพศาลส่วนผู้หญิงเนี่ยก็ไม่มีทางเป็นนางติ๋วเมียของในป๋องอย่างแน่นอนเพราะในคลิปยังสาวแต่เมียในป๋องเนี่ยน่าจะอายุเยอะแล้ว
อืม
โอ้โห คือเรื่องนี้มันน่าตกใจตรงไหนรู้ไหมคดีนี้ที่เราเล่าให้ฟัง นี่เหตุการณ์นี้ฆ่ากันตายมาจาก ดูคลิปโป๊นะฮะ
อืม
แล้วสงสัยว่าคลิปโป๊คือเมียตัวเองแล้วอาจจะไปบอกลูกอายุ17ให้ไปฆ่าไอ้เพื่อนบ้าน ปรากฏว่าเมียคนตายบอกดูคลิปแล้วมันไม่ใช่แม้กระทั่งนางติ๋วแล้วก็ผัวเขาคือคุณไพศาล ก่อนหน้านี้เลยไปเคลียร์ใจกับพี่ป๋องบอกพี่ป๋องมันไม่ใช่ ตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะเข้าใจแต่ตอนหลังเนี่ยเห็นบอกว่าไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคือวัย17ใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
ก็คือไอ้เจ้าแมนเห็นบอกว่าก็ยังอาจจะไปฟังพ่อมาหรือเปล่า
ใช่คือตอนแรกก็ยังแมนยังเป็นคนยืนยันด้วยซ้ำบอกว่าไม่ใช่อาไพศาลหรอกไม่ใช่ลุงไพศาลหรอกพ่อแต่พอเกลียร์ไปไม่ได้ไม่กี่วันปรากฏว่าป๋องก็ยังมาหาเรื่องร้ารานเรื่องเดิมยังไม่หยุดเลยเรื่องนี้ป๋องเนี่ยมาละลานประมาณ7รอบแล้วตั้งแต่ช่วงปลายพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะจนกระทั่งบ้านเนี่ยบ้านคนตายเนี่ยเขาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วและเมื่อวันที่31ธันวาคมตอนปลายปีตำรวจออกหมายเรียกอันนี้หรือเปล่าที่เป็นส่วนหนึ่งทำให้ครอบครัวป๋องนะไม่พอใจเพราะเขามาระลานครอบครัวของคุณชาลิสากับคนตายอีกครั้งบอกว่าจะต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน
โอ้โห
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเห็นบอกวันเกิดเหตุลองกลับไปที่วงจรปิดหน่อยพี่ไพศาลกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมเห็นบอกจะไปซื้อส้มตำใช่ไหมครับเมย์
ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากนั้นออกไปได้ไม่นานปรากฏมีคนบอกว่าสามีโดนยิงตายแล้วตัวเองเนี่ยแทบหมดสติเพราะสามีเป็นเสาหลักเลี้ยงดูตัวเองทำอาหารขายมีรายได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ป่วยเป็นโรคความดันสูงโรคหัวใจต้องกินยารักษาตัวตลอดเวลาขณะเดียวกันตอนนี้แม้ว่าจะจับกุมตัวไอ้เด็กก็คือเจ้าแมนลูกของป๋องได้แล้วอยากให้ตำรวจสอบสวนให้รัดกุมเป็นไปได้ไหมว่าป๋องสั่งลูกชายให้มาฆ่า พี่ไพศาล นี่ฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงภรรยาหน่อยนะฮะเพราะช็อกเลยแล้วก็พูดถึงไอ้คลิปโป๊เนี่ยแหละที่ป๋องมันระแวงเนี่ยแหละนะฮะ
หน้าบ้านเลยพี่หน้าบ้านตรงนี้ด้วยตรงหน้าต่างด้วย
ทุกวันหน้าบ้านถามเนี่ยแต่นี้หมดนี่เลยมาด่าถึงนี่
ไม่ทุกวันพี่จะเป็นช่วงๆคือหมายน่ะหนูก็เลยไปแจ้งเป็นความหมายใช่ไหมคะแจ้งจับเขาแล้วที่นี้ปุ๊บพอหมายมันมาหมายแรกมันน่าจะมาวันที่31แฟนเอาลูกชายไปส่งเมียเขาน่ะเดินมาตรงหัวมุมตรงนี้ค่ะตรงทางนี้ค่ะมาดูแฟนหนูว่าอยู่ไหมแฟนหนูไม่อยู่หนูได้ยินเขาพูดกันว่า ถ้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอบ้านใกล้กันหนูบอกว่าหนูไม่ไหวไงพี่พูดไม่ฟังเลยหนูให้ดูลักษณะก็แล้วให้ดูทุกอย่างก็แล้วเกี่ยวกับพวกหนู พี่ลองคิดดูดิใครจะเข้าบ้านใครได้ง่ายๆถ้าไม่ใช่บ้านญาติเดียวกันแล้วคลิปเนี้ยหนูก็พยายามบอกผัวเขาแล้วว่าให้มาดูกันให้หมดเลยเขาก็ไม่กล้ามาดูเพราะเขาไม่มั่นใจ และอีกอย่างหนึ่งเขาคนเราเนี่ยจะดูคลิปเนี่ยจะคิดว่าเป็นคนคนใดคนหนึ่งเนี่ยพี่ต้องดูไม่ต่ำกว่า 2-3 รอบ คลิปนะพี่ไม่ได้เป็นหน้าตาเป็นผู้หญิงนะนมตั้งเต้าแล้วพี่มั่นใจได้ไงว่าเป็นเสียงประสานก็เสียงมันใช่ก็ประสานเอาพี่ก็เอาคลิปเนี่ยมาเปิดให้คนอื่นดูเลยคนอื่นเขาจะได้ตัดสินใจว่าเป็นพวกหนูหรือเปล่าเพราะพวกหนูจะได้ ยืนยันบริสุทธิ์ด้วยเพราะหนูก็ยืนยัน7 รอบว่าไม่ใช่พวกหนูไม่ใช่หนูเขาก็ดูแล้ว ครั้งแรกไอ้ผู้ต้องหาไอ้ลูกชายอ่ะ มันก็ดูให้พ่อมันก็บอกว่าพ่อไม่ใช่ครั้งที่2นะพี่ มันก็ยืนยันกับพ่ออีกว่ามันไม่ใช่แต่พ่อมันก็ไม่ยอมเพราะเขาคิดว่าประสานนะมีตำแหน่งหน้าที่มีเงินคิดว่าประสานมีเงิน คิดว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานเคลียร์นานแล้วพี่ตั้งแต่ครั้งแรกไปถามเขาเขาบอกว่าโอเคพี่เข้าใจผิดเองไม่จบไม่สิ้น7 รอบครั้งที่7จนแบบไม่ไหวเลยพี่ครั้งที่7แล้ว7เลย
ครั้งที่7ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความเป็นคดีอาญาหมายเลขครั้งที่1นะพี่เสร็จแล้วไม่จบพี่หมายเลขครั้งที่1มาตามหาแฟนหนู คลิปนั้นก็คือเขาก็ดักรอเลยและไปกับน้องชายคนเนี้ยน้องชายที่เสื้อสีเทาเมื่อกี้ค่ะที่ยืน ก็ไปตกปลาด้วยกันขากลับมาลูกสาวเนี่ยมันชอบเล่นโทรศัพท์เพราะมันก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ของมันไปจังหวะพอดี เมียเรียกรถให้จอดเพื่อจะคุยเรื่องนี้อันนี้ก็ไม่จบไงพี่ทีนี้ก็ถือเคียวที่จะไป ตัดหญ้าเขาบอกอย่างนี้นะ
ลูกอ่ะใครจะดูแลลูกอ่ะสามคนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องร้องลูกพอมันพอ
พี่ต่อยกันให้ตายเลย
มันไปแล้วลูกไปแล้วไปเนี่ยอย่าไปเครียด
ต่อยกันดีกว่า ไม่รู้สึกเจ็บดีกว่า
พอ
นี่ขอยิงเขาหัว
ยิงก็หัว
นี่ขอทำร้ายกันแบบนี้
พออย่าไปร้องมาลูกพอแล้วเราเป็นอะไรมาลูก ลูกอะเข้มแข็งลูกเรา
หนูไม่ไหวแล้ว
ไม่ลูกมัน3 คนเลยคิดนะว่าใครจะดูเรียนทั้ง 3อ่ะ
หนูนอนแล้ว
คนโตก็เรียนม.นู่นแหละที่นู่นคนผู้ชายแล้วนี่อีก2 คนเรียน แล้ว ขาดเสาหลักไปก็ไม่มีปัญญาเลยเนี่ย
แบบหนู
มันก็ไม่มีปัญญาเรียนเอาลูกเรียนแล้วเลย
ไม่หนูไม่อยาก
พอเงียบพอเงียบพอ
ห
พอเงียบพอมันไปมันเงียบพอลูกพอเงียบ มันผ่านไปแล้วมันผ่านแล้ว
นูคิดถึงประสาท
พอลูกพอมันเงียบพอลูก
หนูอยู่กันตั้งเกือบ20 ปี
พอมันลูกไม่ต้องอยู่ 20
หนูมาตายหนูก็เลยอยากหนูยิงทำไมหนูอยากรู้ไม่คิดหนูนี่หนูอยากรู้ว่ามันทำไมต้องยิงประสาทมันต่อยกับประสาทได้ยังดีกว่า
พอ เงียบลูกเงียบ ปล่อยมันทำเราทำแล้วมันก็ติดคุกเราอย่าไปเครียดลูกเราแย่นะ
แล้วลูกหนูล่ะพี่
3 คนในลูกต้องเรียน
หนูว่าลูกหนูจะโต กว่าจะดูแลตัวเองได้
ใช่
แล้วถ้าโตแล้วไม่โตหนูเป็นอะไรคนหนึ่งแล้วลูกหนูจะอยู่กับใคร หนูไม่ได้
แล้วเป็นจริงๆอ่ะ
หนูไม่ไหวแล้ว
จริงๆอ่ะมีผัวคนนี้ส่งทุกวันนี้ลูกส่งลูกมา3 คนเรียน ถ้าไม่มีพ่อมันก็แย่ เพราะโตมันก็ไม่มีรายได้
ชมครับแล้วลูกของคุณไพศาล3ชีวิตนะฮะ
อืม
3ชีวิต คือเรื่องนี้มันแปลกตรงที่ว่าวันนี้เนี่ยพี่ป๋องพี่ไปดูคลิปโป๊บ้าอะไรของพี่
อืม
แล้วพี่ไปคิดว่าคลิปโป๊คือเมียตัวเองคือวันนี้เราให้นักข่าวไปตามหาเมียพี่ป๋องทีมงานเปิดหน้าพี่ป๋องขึ้นมาหน่อยดิคู่กับภรรยาคนตายเนี่ยแหละ คือตอนนี้เรายังไม่เจอยายติ๋วนะฮะ
ค่ะ
ยายติ๋วเนี่ยคือเมียของพี่ป๋องเพราะคำถามคือป๋องกำลังคิดว่าเมียตัวเองเนี่ยถูกพี่ไพศาลตีท้ายครัวปรากฏว่าครอบครัวพี่ไพศาลบอกไม่ใช่ป๋องมันหลอน
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้มันหลอนมากคำถามคือแล้วติ๋วเนี่ยไม่บอกผัวบ้างเหรอก็ในเมื่อคลิปโป๊เนี่ยไปเปิดให้ครอบครัวพี่ไพศาลดูแล้ว ครอบครัวพี่ไพศาลก็ยืนยันว่าผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่ใช่ยายติ๋ว
ค่ะ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ย คือไอ้เจ้าเด็ก17เนี่ยก็คือไอ้น้องแมนใช่ไหมถูกจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนเราไปคุยกับทางด้านไอ้เจ้าป๋องอะป๋องหน้าตามันก็อึนๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคุยแบบอึนๆไปเรื่อยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเอาเปิดภาพเด็ก17ขึ้นมาหน่อยนะฮะที่โดนจับไปคือคำถามคือแมนอ้างว่าตัวเองกดดันเพราะสองบ้านนี้ทะเลาะกันเป็นประจำก็เลยออกไปยิงหัวคุณไพศาล
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอกับเยแป้นใช่ไหมเยแป้นเนี่ยก็คือแม่ของป๋องเพื่อจะไปถามว่าป๋องมันหลอนอะไรมันคิดว่าเมียมันโดนตีท้ายครัวอย่างนั้นหรือเปล่าปรากฏว่าวันนี้แป้นบอกกับเราว่า ไม่ได้คุยกับป๋องนานแล้วโดยแบบต่างคนต่างอยู่ส่วนที่ลูกชายคิดว่าเพื่อนบ้านไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเมียตัวเองก็รับรู้แต่ไม่รู้รายละเอียดเพียงแต่ทั้งสองฝ่ายเคยเคลียร์ปัญหากันแล้วที่ผ่านมาป๋องเคยไปละลานบ้านคุณไพศาลจริงเป็นเรื่องเดิมๆนี่ฮะ และที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวเนี่ยของป๋องเนี่ยก็มีปากเสียงทะเลาะ เห็นบอกว่าก็ทะเลาะกับบ้านพี่ไพศาลใช่ไหม
ค่ะ
แต่ส่วนตัวก็ไม่เชื่อว่าคุณไพศาลคนตายน่าจะปีนบ้านมายุ่งกับเมียของป๋อง
เขาก็เถียงกันอย่างเงี้ย
เหรอเถียงกันเรื่องอะไรบ้างล่ะ
เขาเรื่องอะไรก็ไม่รู้เขาหาว่าอะไรบ้านเบิ้ลอะไรเขาหาว่าข้างนู้นจะเข้าบ้านเขาอะไรกันเนี่ยเถียงกันเงี้ยอารวาสเหรอฉันก็ไม่รู้ฉันมืดลงฉันก็นอนแล้วดูโทรศัพท์ก็คือเขาก็บอกว่าเจ็บเจ้าฉันก็ไม่รู้นอนหลับ
เมื่อคืนนี้เขาทะเลาะกันเหรอ
ไม่รู้เห็นเขาพูดกัน
เหรอ
ฉันนอนหลับไม่รู้เปิดโทรทัศน์หลับ
อืม
<laughs> ไม่สนใจ
แต่เราไม่เชื่อเนาะว่าพี่งาเนี่ยเขาจะไปปีนบ้านหลังนั้น
ไม่รู้สิว่าฉันสนิทกับบ้านนู้นนะ
อ๋อ
ยังคุยกันนะไปคุยเรื่อง
อืมเสียใจไหมแม่ว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงมาทะเลาะกันเอง
เราไม่รู้เลย
อืม
แล้วบอกว่าบ้านไกลเรือนเคียงปรึกษากันมีอะไรก็พึ่งอาศัยกันนะ
คุณผู้ชมครับคือตอนนี้รอคนเดียวที่ต้องพูดได้คือยายติ๋ว
ค่ะ
ยายติ๋วก็คือเมียป๋องเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะที่ทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายแล้วลูกของป๋องมาฆ่าคุณไพศาลเนี่ยนะฮะจนกระทั่งเด็ก17ก็หมดอนาคตไปเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้เราได้รับคลิปมาตัวหนึ่งเป็นคลิปที่เราเจอยายติ๋วกับป๋อง
อืม ค่ะ
มาหาเรื่องทางด้านคุณไพศาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าน้องแมนด้วยก็คือ
คนก่อเหตุ
เด็ก17 ลูกของติ๋วกับป๋องถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดภาพหน่อยสิเปิดขึ้นมาเลยครับภาพนี้เป็นภาพอะไรเมย์อธิบายหน่อย
คือมันเป็นช่วงที่ทางด้านของนายแมนก็คือลูกของติ๋ว
ไอเด็ก 17นั่นแหละ
เด็ก17คนก่อเหตุติ๋วก็คือเมียของป๋องเนี่ยเดินอยู่แล้วคือก่อนหน้าเนี่ยเขามาหาเรื่องทางด้านของผู้ตายอันนี้เป็นคลิปตั้งแต่วันที่17กันยายนปีที่แล้วนะคะช่วงที่
นี่ เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรเอางี้ก่อนดีกว่าประเด็น
ก็ทะเลาะกันเรื่องที่ว่าไม่พอใจบ้านเนี่ยเขาไม่พอใจว่าคนตายเนี่ย
ไปแจ้งความ
ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ใช่แจ้งความอันนี้17กันยาเนี่ยว่าไปตีท้ายครัว
เอ้า
นางติ๋วหรือเปล่าอันเนี้ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะช้าๆนะ จากคลิปโป๊ที่ป๋องมันสงสัยแล้วในคลิปนี้เราจะเห็นว่าเยติ๋วเนี่ยก็ไปด้วยถูกป่ะ
ค่ะ ใช่ยายติ๋วกับแมนเนี่ย
ยายติ๋วกับลูกชายก็คือน้องแมน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ไปด้วยแล้วยายติ๋วกับแมนเนี่ยกำลังไปหาเรื่องพี่ไพศาลเหรอ
คือจะ ใช่พี่ไพศาลคนตายคือเหมือนลักษณะจะไปตรวจขอตรวจลักษณะว่าไพศาลเนี่ยมีไอ้ไฝอะไรเนี่ยตรงแขนหรือเปล่า
เดี๋ยว ไม่คือผมงงมากนะยายติ๋วก็ตอบผัวไปดิถูกไหมเมย์
นั่นน่ะสิ
ยายติ๋วเธอก็ตอบผัวพี่ป๋องไปดิว่าเฮ้ยไม่ใช่ฉัน
อืม
ไฝนี้มันไม่ใช่ของไพศาล
ค่ะ
เรื่องนี้มันเหลือเชื่อนะมันทะเลาะกันด้วยเรื่องไฝกับคลิปโป๊เนี่ยแหละฮะมันถึงฆ่ากันตาย
ค่ะ
เสียงเนี่ยมันจะคุยหยาบคายเราเปิดหมดไม่ได้หรอกเมย์เอาคร่าวๆเสียงมันหยาบคาย
ใช่ แต่เสียงเนี่ยเสียงจะเป็นลักษณะที่ถ้าเสียงที่เราอยู่ในคลิปเนี่ยจะเป็นกล้องหน้ารถใช่ไหมคะเป็นรถของผู้ตายคุณไพศาลกับคุณชลิสาภรรยาก็คือพูดคุยกันจะได้ยินเสียงแหละว่าน้ำเสียงไม่พอใจเพราะว่าคนก่อเหตุคือแมนเนี่ยพาแม่ของตัวเอง
โอ้โห
แล้วมาพยายามขอตรวจดูลักษณะของนายไพศาลว่าตรงกับคนที่อยู่ในคลิปหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วทำไมติ๋วมันไม่พูดวะอ้าวฟังเสียงเท่าที่พอฟังได้เท่ากับคนตายนั่งในรถและไอ้น้องแมนกับแม่ก็คือยายติ๋วเนี่ยเดินมาที่ถนน
ใช่คนตายนั่งในรถกับเมีย ค่ะ
ที่โรงพัก
เจอกันที่โรงพักไปเลย จบถ้าเขาเอาหลักฐานมาว่าเราเป็นคนเข้าบ้านเขาไป
ผมจะรอครึ่งชั่วโมงนะไปโรงพักถ้าไม่ไปผมจะจับเลยผมแจ้งคืนเลยคิดได้ไงว่าผมแกคิดได้ไง
มึงเชื่อกู
เดี๋ยวเหอะ
เออเอาเลย
เดี๋ยวเหอะ
เอาเลย
ใครด่ากูวะ
ไม่จบไม่สิ้นเอาเลย
มึงด่าใคร
ด่าอะไร
ใครด่าเมื่อกี้ ฮะมึงด่าใครเมน
คือช็อตที่ทะเลาะกัน
ใช่ใช่
แล้วน้องแมนมาด้วย
ใช่ค่ะ
มาพร้อมกับแม่คือติ๋ว
ค่ะ
และสงสัยว่าแม่ติ๋วไปมีเซ็กอะไรกับไพศาลด้วยไฝในคลิปโป๊
อืม
เหลือเชื่อมากแล้วยายติ๋วทำไมไม่บอกลูกชายวะใช่ไหม
นั่น
คือถ้าติ๋วบอกกับไอ้น้องแมนเด็ก17ว่าอ๋อไม่ใช่แม่
อืม
พ่อเรามันหลอนมันคิดมาก แต่ปรากฏเหมือนยายติ๋วก็ วันนี้ยังไม่เจอยายติ๋วนะต้องให้ความเป็นธรรมยายติ๋วนะวันนี้เราหายายติ๋วตัวต้นเรื่องเหมือนกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะอันนี้จบแล้วใช่ไหมเอาช็อตนี้ก่อนจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้จบแล้ว
อ่ะต่อครับเมย์
มีอีกช็อตหนึ่ง4 พฤศจิกายนค่ะก็คือลักษณะของป๋องเนี่ยกับติ๋วเนี่ยเหมือนกับว่ามาดักรอในส่วนของผู้ตายแล้วก็มีการถือเคียวเข้ามาด้วยเพราะว่าเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ผู้ตายเขาไปแจ้งความแล้วก็เลยเหมือนกับว่าไม่พอใจที่ไปแจ้งความทำไมแต่ผู้ตายเขาไม่ยอมไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ยค่ะ
เพราะบ้านนี้ทะเลาะกันจนสุดท้ายคุณไพศาลใช่ไหมต้องแจ้งความป๋องมันก็เลยแบบไม่พอใจแล้วมันก็เอาเมียมาด้วยคือติ๋วนี่แหละ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
และนี่ไอ้ป๋องถือเคียวมาเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ป๋องมันถือเคียวมาอย่างนี้และเห็นมอเตอร์ไซค์คนตายใช่ไหมเขาขับคันนี้เลยวันนี้ที่เขาตายเนี่ยที่โดนลูกของป๋องยิงเนี่ยก็คันนี้แต่นี่คือภาพในอดีตที่ป๋องมาลาวีกับพี่ไพศาลคนตาย
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วหิ้วเมียมาด้วยนะฮะ จริงๆถามเมียทีเดียวก็จบแล้วว่าเมียในคลิปโป๊ใช่เธอหรือเปล่าแค่นั้นเลยแต่เมียก็ยังไม่ยอมพูด
อืม
ลองฟังเสียงฮะอันนี้คือป๋องนะฮะมาลาวีถือเคียวเกี่ยวหญ้ามาด้วย
เดี๋ยวขอ ความชัดเจนหน่อยครั้งหนึ่งขอดูตำหนิหน่อยจะได้ไม่ต้องคาใจ
โอ้ไม่ผมแจ้งความไปแล้วแล้วรอหมายเรียกมาที่นี่
เอามาสักทีดิ
รอหมายเรียกเพราะว่าเขารวบรวมพยานหลักฐานตามคลิปวิดีโอที่ผมส่งไปแล้ว
เออ อะไรนะ
ไม่ขอดู
ไม่ผมให้ดูแต่ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะผมแจ้งความแล้ว
ตำหนิหน่อย แจ้งความข้อหาอะไร
อ้าววันนั้นโดดขับรถด่าผมทุกคลิปผมอัดหมดแล้วก็เรื่องอนาจารผมว่าผมไม่มีอะไรเงี้ย
อะไร
ผมบันทึกไปหมด
ชมอันนี้ก็แปลกเพราะป้าติ๋วมาด้วยป้าติ๋วก็ขอดูรอยไฝ
ใช่ ค่ะ
ขอดูรอยไฝว่าคือตอนนี้ เรา
อืม
โทษนะคือต้องขอโทษจริงคือเรายังไม่เห็นโทษนะไม่ได้ทะลึ่งนะเรายังไม่เห็นคลิปโป๊
อืม
ว่าไอ้คลิปดังกล่าวเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
เพราะถ้าฟังตามเนี้ยไอ้คลิปโป๊ดังกล่าวเนี่ยที่พี่ป๋องกำลังคิดมากเนี่ยคือคิดว่าเมียถูกรังแก
อืม
แต่ภาพนี้เนี่ยป้าติ๋วก็คือเมียของพี่ป๋องก็มาด้วยแล้วป้าติ๋วก็ขอดูรอยไฝ
ค่ะ
ของพี่ไพศาลอีก หรือตอนที่ป้าติ๋วอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าป้าติ๋วโดนกระทำจริงๆคนที่บุกเข้ามากระทำป้าติ๋วเนี่ยเป็นไอ้โม่งหรือเปล่า
เออ
เป็นไอ้โม่งหรือเปล่า
ค่ะ
ป้าติ๋วก็เลยกำลังคิดว่าไพศาลคือคนนั้นหรือเปล่าที่มีไฝที่ข้อมือแล้วไปมีอะไรกับแกไหมเพราะดูจากคลิปนี้ป้าติ๋วก็ขอดูไฝเหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่
ผมก็งงว่าเอ๊ะถ้าป้าติ๋วเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับพี่ไพศาลป้าติ๋วก็บอกผัวไปดิถูกป่ะแต่ป้าติ๋วบอกขอดูไฝหน่อยขอดูไฝหน่อย
ใช่
เอาฟังเสียงอีกรอบที่ป้าติ๋วขอดูไฝพี่ไพศาลเนี่ย
เดี๋ยวขอ ความชัดเจนหน่อยครั้งหนึ่งขอดูตำหนิหน่อยจะได้ไม่ต้องคาใจ
โอ้ไม่ผมแจ้งความไปแล้วแล้วรอหมายเรียกมาที่นี่
เอามาสักทีดิ
รอหมายเรียกเพราะว่าเขารวบรวมพยานหลักฐานตามคลิปวิดีโอที่ผมส่งไปแล้ว
เออ อะไรนะ
ไม่ขอดู
ไม่ผมให้ดูแต่ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะผมแจ้งความแล้ว
ตำหนิหน่อย แจ้งความข้อหาอะไร
อ้าววันนั้นโดดขับรถด่าผมทุกคลิปผมอัดหมดแล้วก็เรื่องอนาจารผมว่าผมไม่มีอะไรเงี้ย
อะไร
ผมบันทึกไปหมดผมส่งไว้แล้วรอรวบรวมหลักฐานแล้วส่งมาแค่นั้นเรา
เออในหลักต้องการความ
ยิ่งติดตาม
ไม่คุย
ชัดเจน
พอแล้วฮะหลีเสียงเลยยิ่งติดตามยิ่งงงเดี๋ยวนักข่าวเดี๋ยวบอกนักข่าวหน่อยส้มให้ไปหาไอ้คลิปต้นฉบับมาหน่อย
ค่ะ
มันจะได้รู้มันคืออะไรแล้วป้าติ๋วหลอนด้วยหรือเปล่าหรือป้าติ๋วอาจจะเป็นผู้เสียหายจริงๆมันต้องดูจากคลิปตัวนั้นแหละว่าไอ้คลิปตัวนั้นมันคืออะไรเพราะป้าติ๋วถ้าป้าติ๋ว
อืม
บอกว่าคนเข้ามาไม่ได้ใส่ไอ้โม่ง ป้าติ๋วก็ต้องรู้สิว่าใคร
อืมค่ะ
งงไปหมดแล้วฮะเรื่องนี้เพราะเมียของคนตายตอนนี้ก็พูดอะไรไม่ออกเมียของคนตายก็พูดได้อย่างเดียวว่าเห็นคลิปโป๊แล้วแต่ลักษณะผู้หญิงมันเป็นผู้หญิงสาวมันไม่ใช่ผู้หญิงแก่อย่างป้าติ๋ว ส่วนรอยไฝเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของผัว
อืม
แปลกมากฮะคดีนี้แต่ไอ้ที่แปลกสุดคือเด็ก17เป็นคนฆ่า
ค่ะ
ก็คือลูกของป๋อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามต่อเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะรู้สึกได้เท่านี้แหละตอนนี้เรายังไม่เจอยายติ๋วนะฮะเดี๋ยวยายติ๋วคงจะได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมให้ฟังได้
ค่ะ